สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะ งบ สิบ เอ็ม ในเม็ดส้มทุกตำแหน่งนะครับที่แบบว่าค่าพลังโคตรดีแล้วก็เหมาะกับเมตาเกมในปัจจุบันนะครับก็ทุกตำแหน่งเลยก็ไปคัดมาให้ให้แบบเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปเลือกซื้อกันเลยได้เลยนะครับตัวไหนชอบตัวไหนอยากจัดก็จัดได้เลยอันนี้ผมคัดมาให้แล้วทุกตำแหน่งเลยนะครับงบ สิบ เอ็ม เม็ดส้มนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งแรกกันนะครับ โอเคครับผู้รักษาประตูตัวแรกนะครับตำแหน่ง จี เค นะครับก็อันนี้ก็งบประมาณ เก้า เก้าจุดห้า ล้านนะครับก็ เก้า เอ็ม ถึง สิบ เอ็ม นะครับตัวนี้ก็ พลังพลังนี่โคตรดีเลยครับก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนักแปดสิบหกก็คือตัวโคตรสูงอารมณ์แบบกูตัวเลยครับน้องๆกูตัวเลยนะแล้วก็พลังแฝงไม่มีปาไกลนะครับก็ ถ้าเกิดเราอัพอันนี้ไปประมาณ สามก็จะบวกเก้านะครับแล้วก็มาบวกอันนี้อีกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกอันนี้อีกหนึ่งก็เหยียบเก้าสิบบวกหมดเลยนะ พวกการพุ่งตัวอะไรพวกเนี้ยการคุมตำแหน่งนี่คือเก้าสิบบวกหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกที่ดีเลยเป็นโกตัวใหญ่ ก็คือเหมาะกับเมตาเกมปัจจุบันแน่นอนนะครับโอเคเราไปดูตัวต่อไปครับ จี เค ตัวต่อไปนะครับก็เป็นอเล็กเลมิโลนะครับตัวนี้ก็มีพลังแฝงขว้างไกลนะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหนักเจ็ดสิบเก้าก็ตัวค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็รูปร่างโอเคเลย อ่าอันนี้ก็จุดเด่นเลยคือความคล่องตัวค่อนข้างที่จะที่จะสูงเลยหกสิบเก้าเลยนะครับในในหน้าช่องสภาพร่างกายคือเป็นโกที่ยืนตำแหน่งแล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราอัพเนี่ยเหยียบเก้าสิบหมดเก้าสิบต้นๆหมดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นโกที่ความคล่องตัวค่อนข้างสูงอารมณ์แบบว่าอลิสันเบเกอร์ โอบักอะไรอย่างเงี้ยเลยครับประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ก็คือคล่องแคล่วว่องไวสองตัวนี้พอนะตำแหน่ง จี เค นะครับ โอเคเราไปดูตำแหน่งต่อไปนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็เป็นตำแหน่ง ซี บี หรือ Center Back ครับตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็เป็น Ledley King นะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหนักแปดสิบหกนะครับก็ราคาอยู่ประมาณสิบล้านต้นๆนะครับก็ โดยรวมค่าพลังก็ถ้าเกิด train อัพ skill วันนี้ก็บวกสิบห้าก็ หลักเก้าสิบครับประมาณเก้าสิบห้านะเก้าสิบห้าแล้วก็อัพกล้ามหนึ่งนะครับแล้วก็มาอัพอันนี้อีกหนึ่งนะครับเป็น center back จุดเกมอันนี้อีกหนึ่งก็คือ ค่าพลังเกมรับก็คือเก้าสิบห้าบวกหมดเลยครับเวลาถ้าเราอัพเสร็จนะครับก็ความเร็วก็ถือว่าสวยเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็พลังแฝงโคตรเยอะ work rate ค่อนข้างที่จะดีเลยปานกลางสูงแล้วก็เป็นมีพลังแฝงเป็นความเป็นผู้นำแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับก็ ความว่องไวก็โอเคจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของการ tackle คือดีเลยการ tackle แล้วก็ ความแข็งแกร่งความก้าวร้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะตัวนี้ก็เป็น เอ ไอ ตำนานนะถือว่าเป็นทางเลือกที่โอเคเลย แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยเม็ดส้มอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านเองนะ สิบ ล้านต้นๆนะครับโอเค เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็นลูดิเกอร์ร่างการ์ดทองนี่ครับเม็ดส้มเลยครับก็ความเร็วค่อนข้างที่จะดีเลยตัวสูงใหญ่ แล้วก็สภาพร่างกายค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับราคาก็อยู่ประมาณ เก้า ล้านนิดๆเนี่ยครับพลังแฝงก็ไม่มีนะ work rate ก็เป็นสูงๆนะเอาไปยืนคู่กับคิงเมื่อกี้ก็โอเคเลยนะครับ สิบ ล้านเมื่อกี้นะก็ความคล่องตัวก็ ห้าสิบหก นะครับแล้วก็จุดเด่นเลยก็คือการแย่งบอลกับเท้าอะไรพวกนี้ความแข็งแกร่งความก้าวร้าวมันจะเข้าบอลค่อนข้างที่จะหนักเลย แล้วก็มี speed ปลายที่ค่อนข้างที่จะวิ่งไวเลยครับ speed ปลายฮะ วงเล็บเลยนะครับ speed ปลายนี่คือไวมากๆครับหลัก เก้าสิบ เลยนะครับถ้าเกิดได้ train สักเวล สิบเจ็ด หรือว่าเวล ยี่สิบสอง เวล ยี่สิบห้า เนี่ยผมว่าเถื่อนเลย ตัวนี้เข้าบอลโคตรดีนะผมว่าก็เป็นเป็นนักเตะที่เข้าบอลดี แล้วก็ข้อเสียเลยก็คือมันจะเป็นตัว tackle ออกไป tackle ค่อนข้างบ่อย หลุดตำแหน่งค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็ต้องหา work rate อีกตัวหนึ่งที่คู่มันเป็น work rate แบบกลางสูงนะครับ คู่กับลูดิเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแบบวิ่งวิ่งไล่หวดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเหมาะเอามาวิ่งไล่หวดนะครับลูดิเกอร์ก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ วิ่งคอยวิ่งไล่หวดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบ็กซ้ายขวานะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับเป็นแบ็คขวาครับ ก็เป็นดิลอเรนโซนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หนัก แปดสิบสาม ก็พลังงานวิ่งได้ทั้งเกมครับ ห้า หลอดนะครับ เหลือ ห้า ดาวนะครับ ก็เปิดมาก็ แปดสิบห้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบ ถ้าเกิดเราเราอัพอันนี้เป็น skill สาม ก็อันนี้ก็ขึ้นหลัก เก้าสิบ เหมือนกันครับ พลังเกมรับค่อนข้างที่จะดีเลย work rate ก็โอเคนะสูงกลาง มียิงไกลด้วยเลี้ยงเร็วด้วย เป็นแบ็คที่สามารถยิงไกลได้ค่อนข้างที่จะดีในปานกลางนะครับ ก็พลังก็ speed ก็โอเคนะ แปดสิบหก แปดสิบห้า นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับ ความว่องไวก็เกือบแต่ แปดสิบ นะ สมดุลก็โอเคเลย การกระโดด แปดสิบแปด ถือว่าเยอะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวที่งบประมาณ สิบ ล้าน ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่า แล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะดีเลย รูปร่างโอเคเลยนะครับ ไม่ช้าไม่ไม่เร็วเกินเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆ แต่คุ้มค่าราคาครับกับราคา สิบ ล้านนะครับเนี่ย ก็อยู่ที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ล้านตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยครับดิลอเรนโซนะครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันครับ ส่วนแบ็คขวาอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นฮาคิมี่นะครับของของปารีสนะ ตัวนี้คือวิ่งค่อนข้างที่จะไวเป็นแบ็คสายบุกนะครับ work rate ก็จะเป็นแบบสูงต่ำคือวิ่งได้ทั้งเกมครับ จุดเด่นเลยก็คือความไว แล้วก็การ tackle ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย การกระโดดก็โอเคเลย ผมว่าต้อง train เยอะๆหน่อย พลังแฝงนี่ไม่มีเลยนะครับฮาคิมี่ก็เป็นตัวรองที่น่าสนใจนะครับ อยู่ในงบประมาณ สิบ ล้านต้นๆครับ แต่ผมว่าดีลอเรนโซดูดีกว่านิดเดียวนะดีลอเรนโซดูดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครแบบสายบุกอะไรพวกเนี้ย ผมว่าผมว่าฮาคิมี่มันมันได้เรื่องของความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลย โอเคครับ เราไปดูแบ็กซ้ายกันครับ โอเคครับแบ็กซ้ายตัวแรกก็จะเลย สิบ ล้านมานิดเดียวครับ เป็นจอร์ดี้อาบานะครับ ก็ส่วนสูงก็ ร้อยเจ็ดสิบหนัก หกสิบแปด นะครับ เล่นในเกมคือค่อนข้างที่จะพลิ้วและแย่งบอลโคตรดีเลยครับ เอ ไอ ดี นะตัวนี้นะครับจอร์ดี้อาบานะครับ เป็นตัวที่แย่งบอลค่อนข้างที่จะดี พลังแฝงก็ มีพยายามเตะเตะลูกขว้างสนามแล้วก็เลี้ยงเร็วแล้วก็ work rate ก็เป็นแบบสูงกลางนะครับความความความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลย การแย่งบอลกับเท้านี่ค่อนข้างที่จะดีเลย ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นในเกมคือโคตรเก่งนะ เก่งเกินค่าพลังนะครับโจดี้อาบานะครับ โอเคเราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็นกาเลนนะครับ ตัวรองลงมานะครับ ก็ฝีเท้าแล้วก็เรื่องของเกมรับนี่โอเคกว่าอาบานิดนึงนะ ถ้าเกิดเราดูในค่าของค่าพลังนะครับ ก็แต่จริงๆจอร์ดี้อาบา เอ ไอ ดี ค่อนข้างที่จะดีกว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ ค่าพลังก็อยู่ในเกณฑ์การ tackle แล้วก็การกระโดดความว่องไวก็จะเป็นก็จะด้อยกว่าโจดี้อัลบานะครับตัวพลังแฝงตัวนี้ก็มีจะเลี้ยงเร็ว ตัวนี้ก็เป็นตัวรองลงมาที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลย แต่ผมว่าโจดี้อัลบาดูดีกว่านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครงบประมาณ สิบสอง ล้านไปอัลบาได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ถึงก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะ ชาบี้กาเลนนะครับ โอเค เราไปดูตำแหน่งต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะมีประมาณสองตัวนะที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็ตัวแรกก็เป็นอาราบัตล่างการ์ดขาวเขียวตัวนี้เลยนะครับ ก็ส่วนสูงโอเคเลย แล้วก็พลังงานนี่ถือว่าสวยเลยเกมลงเกมรับถือว่าดีเลย work rate คือโคตรดีนี่คือเป็น work rate ที่แบบว่าเหมาะกับเกม อ่าเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม ที่ยืนตัวเดียวมากๆครับ พลังแฝงก็ดีเน้น tackle มี playmaker ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เร็วมากๆนะครับ แต่การยืนตำแหน่งนี่คือโคตรดีการเข้าสกัดอะไรเนี่ย การจิ้มบอลอะไรเนี่ยคือดีมากๆครับอาราบัตก็เป็นทางเลือกที่โอเค ราคาก็อยู่ประมาณ สิบ ล้าน ไม่เกิน สิบ ล้านนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแจ๋วเลยนะครับ แจ๋วมากๆครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็นชูอัลมุยนี่นะครับ ชูอัลมินดี้อะไรเนี่ยครับ ก็ มีบวกค่าพลังบวกหนึ่งด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะวิ่งไวแล้วก็ตัวใหญ่กว่าอาราบัตนิดนึงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงเลย แล้วก็พลังโคตรดีนะครับ ก็ work rate ก็เป็นกลางสูง พลังแฝงก็จะมีในเรื่องของการส่งไกลได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะคล่องแคล่วว่องไวตัวค่อนข้างที่จะใหญ่กว่า เหมือนเหมือนตัวจะหนากว่าอาราบัตนิดนึงนะตัวนี้ครับ ก็เป็นทางเลือกที่โอเคเลยสำหรับงบประมาณ สิบ ล้านนะตัวนี้ครับชูอัลมินดี้กับอาราบัตนะครับ ตัวนี้ก็คือแต่ข้อเสียเลยครับคือเท้าซ้ายสามมันแล้วก็ work rate มันจะเด่นในเรื่องของ อ่า เติมขึ้นไปนิดเดียว แต่อาราบัตมันจะไม่ค่อยแบบเติมเลย เพราะว่า work rate มันเป็นต่ำสูงนะครับ ตัวนี้ก็เท้าซ้ายมันเป็นสามด้วยครับ แล้วก็พลังก็ดีนะตัวนี้คือรูปร่างใหญ่ครับในเกมคือตัวใหญ่เลยครับ เวลาเล่นในเกมนะครับ เข้าสกัดบอลอะไรเนี่ยคือค่อนข้างที่จะดีเลย โอเค เราไปดูตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่งต่อไปครับก็เป็นกองกลางหรือ ซี เอ็ม ครับตัวแรกที่จะนำเสนอเลยนะครับ ก็เป็นโฟฟาน่านะครับร่างการ์ดขาวเขียวตัวนี้ครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้าน เป็น เป็นนักเตะที่ box to box แล้วก็ครบเครื่องตัวค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็รูปร่างโอเคเลยนะ แล้วก็เล่นแบบได้ค่อนข้างที่จะหลายค่าพลังนะครับ เติมขึ้นเติมลงนี่เล่นได้หมดเกมลงเกมรับนี่คือเล่นในเกมก็คือการ tackle อะไรเนี่ยโคตรดีครับ เอ ไอ ดีมากครับโฟฟาน่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลือกทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีเลย เล่นในเกมคือเก่งเลย เอ ไอ ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปก็เป็นซีเรนกี้ ยู ซี แอล ครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมานิดนึงประมาณล้านหนึ่งถึงสองล้าน ตัวนี้คือโคตรดีครบเครื่องมากๆครับ กองกลางนะครับ เท้าถนัดก็เป็นสองเท้า work rate เป็นกลางๆ แล้วก็ยิงไกลยิงอะไรเนี่ยโคตรดีเลยครับ สามารถเอาไปยิงปั่นลงปั่นโค้งยิงไกลนี่ได้หมดค่อนข้างที่จะครบเครื่อง เป็นกองกลางแบบสายเกมรุกเลยนะครับ เหมาะกับคนที่เล่นแผนกลางสามตัวหรือว่ากลางสองตัวเลยนะครับ ก็ work rate ก็จะเป็นกลางๆ จะเป็นคนที่คอยแบบยิงไกลค่อนข้างที่จะบ่อยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา train อะไรเนี่ยเยอะๆเนี่ยครบเครื่องมากๆครับ ตัวนี้นะครับซีเรนกี้นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ทีเด็ดเลยโคตรดีนะครับ โอเคเราไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวสุดท้ายของกองกลางนะครับ ผมก็จะให้เป็นเลออนกอเรกาอันนี้ก็จะเป็นแบบ ซี เอ็ม แบบสายเกมรุกนะครับ ข้อเสียก็เลยเคยก็คือ สาม ดาวแต่รูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ยิงไกลดีค่อนข้างที่จะคมเกมรับก็ค่าพลังค่อนข้างที่จะดีเลยหลัก แปดสิบเลยยกเว้นความเร็วนะครับ นอกนั้นคือ แปดสิบหมดเลยนะครับ ร่างกายคือโคตรแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีพลังแฝงยิงไกลด้วยนะครับ ก็จุดเด่นตัวนี้ก็คือเป็นตัวเติมคอยสับไกลคอยเล่นเกมรับนี่คือได้หมด แล้วก็พลังแฝงนี่คือโคตรดีกระโดดโคตรสูงนะครับ แล้วก็แย่งบอลอะไรเนี่ยดีหมดเลย แต่ work rate ก็จะเป็นแบบสูงกลางนะครับนี่ครับก็เหมาะกับ สายเกมบุก อีกตัวหนึ่งก็เอาเป็น work rate แบบสูงๆหรือว่ากลางสูงก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบค่อนข้างที่จะเติมขึ้นไปโหม่งอะไรเนี่ยได้หมดเลย เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับคอเรก้านะครับ โอเค เราไปดูกองกลางตัวรุกกันครับ ซี เอ็ม นะครับ โอเคครับ ซี เอ็ม ตัวแรกนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยราคาอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านถึง สิบเอ็ด ล้านนิดๆนะครับ เป็นมอเตอร์ไวนะครับ ก็ถนัดสองเท้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนัก เจ็ดสิบห้า นะครับ พลังงานก็วิ่งได้ทั้งเกม สี่จุดห้า เลยนะครับ ก็จุดเด่นเลยก็คือการส่งบอลแล้วก็การยิงค่อนข้างที่จะคม แล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลย สมดุลค่อนข้างที่จะดี เวลาม้วนบอลเนี่ยล้มค่อนข้างที่จะยากนะครับ พลังแฝงก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง แล้วก็ work rate เป็นสูงกลางด้วยนะครับ ก็มียิงปั่นโค้ง playmaker เหนือชั้นยิงซอยก้อย แล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับ พลังแฝงก็ ตัวนี้ก็ตามที่ผมบอกการยิงการส่งบอลความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงเลย ก็ให้เน้นในเรื่องของการเลี้ยงบอล การเลี้ยงบอลเนี่ยสามเลยนะครับ แล้วก็เราก็มาอัพอันนี้อีกหนึ่งนี่ครับ การเอ็นเป็นเอ็นการเซ่นะครับเอ็นการเซ่นะครับ เพื่อเพิ่มของความว่องไวการเลี้ยงบอลนะครับ แล้วก็อัพยิงหนึ่งคือเก็บบอลแล้วก็เป็นตัว playmaker ค่อนข้างที่จะดีเลยตัวนี้นะครับ ซี เอ็ม นะครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็น บาฮิมนะครับ เป็นการ์ด ขาวขาวเขียวนะครับ เป็นร่างของมาลิกนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ สิบสอง ล้าน ให้เพิ่มนิดหน่อย ก็ตัวนี้จุดเด่นเลยคือความคล่องตัวที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย work rate ก็เป็นแบบสูงกลางเนี่ย ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูง แต่มันพลังงานค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง เหมาะกับการมาเป็นสำรองมากๆนะครับ ก็ ผมว่าให้เน้นในเรื่องของการยิงดีกว่า อัพการยิงเขาเพราะว่าการยิงมันค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึง คือมันเหลืองเลยอยู่ใน rate ที่ปานกลาง แล้วก็อัพการยิงเป็นสามเลยครับ แล้วก็อัพอันนี้อีกหนึ่งนี่ครับ มันจะได้เรื่องของความ เร่งความเร็วแล้วก็การยิงนิดหน่อย แล้วก็มาอัพการเลี้ยงอีกหนึ่ง เพราะว่าบาฮิมมันตัวเล็กแล้วก็เลี้ยงบอลไปกับบอลค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว ก็เราก็เน้นในเรื่องของการยิงไปเลยครับ เพราะว่าค่าพลังการยิงค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็นจามามูเซล่าการ์ดทองนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านถึง สิบ ล้านนะครับ ก็พลังแฝงก็จะมีในเรื่องของเหนือชั้น playmaker work rate ก็เป็นกลางๆก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็รูปร่างก็โอเคเลย จุดเด่นก็คือการไปกับบอลที่ค่อนข้างที่จะ สมดุลแล้วก็ดีมากๆครับ การไปกับบอลของมูเซล่านี่คือแข็งแกร่ง แล้วก็มีสมดุลดีความว่องไวค่อนข้างที่จะสูงเลย แล้วก็ให้เราเน้นในเรื่องของการยิงไปเลยครับนี่ครับ การยิงเลยครับ เพราะว่ามูเซล่ามันค่าพลังการยิงมันดูแบบด้อยๆนิดนึงนะ ผมว่าอัพยิงไป แล้วก็เราก็มาอัพอันนี้เป็นหนึ่งแล้วก็มาเป็นการเลี้ยงอีกหนึ่งก็คือครบเครื่องตัวนี้ ข้อเสียเลยก็คือเท้าซ้ายอาจจะยิงไม่ค่อยคมหมั่นนะครับ บางจังหวะก็อาจจะปั่นไม่ค่อยเข้านะครับ แต่นอกนั้นการไปกับบอลแล้วก็การพลิกแล้วก็ การโดนดึงอะไรนะ ค่อนข้างที่จะแข็งเลยมูเซล่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะตัวสูงนะ แล้วก็ไม่ได้แบบตัวเล็กด้วยนะครับ ก็ไปกับบอลพิงบอลอะไรเนี่ยไปค่อนข้างที่จะดีเลย แย่งบอลค่อนข้างที่จะยากนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะผมว่าคุ้มนะครับ โอเค เราไปดูตำแหน่ง แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม กันเลยครับ โอเคครับ ตำแหน่งแรกนะครับ อาร์ เอ็ม นะครับ ผมก็ให้เป็นซาเน่ตัวเดียวเลยครับ เพราะว่า อาร์ เอ็ม เก่งๆ ค่อนข้างมีค่อนข้างน้อย ก็ข้อเสียเลยก็คือเท้าขวามันไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกิดเข้าซ้ายนี่คือคมกริบเลยครับ แล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะไวด้วย แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ เก้า ล้านนิดๆ ถึง สิบ ล้านนะครับ พลังแฝงก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้ว ตัวนี้คือ ไปกับบอลดี แต่ข้อเสียเลยก็คือเท้าขวามันไม่ดีนะครับ นอกนั้นคือครบเครื่องหมดตัวนี้นะครับ ซาเน่นะครับ ส่วน แอล เอ็ม ก็เป็นตัวไหนไม่ได้ครับ ต้องถ้าคุ้มสุดๆก็ต้องเป็นโกมองหรือโกมันนะครับ ก็ตัวนี้คือคุ้มที่สุดแล้ว ถ้าจากดูเทียบเทียบพลังจากตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลย พลังแฝงก็มีเหนือเหนือชั้นเลี้ยงเร็วครบเครื่องก็ไปกับบอลดี มีความเร็ว speed ต้นค่อนข้างที่จะดีเลย ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็มีพลังการยิงก็โอเคนะ ปั่นตรงปั่นโค้งก็ถือว่าเป็นนักเตะที่โอเคเลย แต่มันพลังงานมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ นี่ครับประมาณ สามจุดห้า นะ ประมาณ สามจุดห้า ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าก็พอใช้ได้ แต่ต้องหาสำรอง หาสำรองสักตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ ไปดูตำแหน่งต่อไปกันครับ ตำแหน่งต่อไปครับก็เป็น แอล ดับเบิลยู ก็มีตัวไหนที่ไม่คุ้มเท่าหลุยดีอาร์ตัวการ์ดทองดำนะครับ ตัวนี้ก็ ดี อาร์ ขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านนะครับ นี่ครับ พลังแฝงนี่คือเหนือชั้นยิงไกลแล้วก็ การยิงไกลค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็เส้นโค้งอาจจะไม่ค่อยแบบ แบบแบบโค้งมาก แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้เย่นะครับ ก็ยิงโค้งอะไรเนี่ยได้ แล้วก็จุดเด่นเลยก็คือ speed ต้น speed ปลายคือค่อนข้างที่จะดีไปกับบอลได้ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง เป็นตัวทำเกมได้โอเคเลยนี่ครับตัวฮะตัวนี้นะครับหลุยดีอาร์ตวิ่งได้ทั้งเกมเลยค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ โอเคครับไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็เป็น แอล ดับเบิลยู อีกตัวหนึ่งก็คือราคาอยู่ประมาณ แปด ล้าน เป็นแจ็คกิลิตล่างล่างนี้เลยนะครับ การ์ดทองนะคือแจ็คกิลิตก็คือเป็นตัวเป็นคนนักเตะที่ไปกับบอลดี แล้วก็ตัวหนาล้มยากนะครับ ความเร็วอาจจะไม่ปี๊ดป๊าดแล้วก็อัพเพิ่มไปเลยครับนี่ครับอัพเพิ่มมันก็จะได้เรื่องของความเร็วเล่น แอล เอ็ม ได้ด้วยนะครับนี่ครับแจ็คกิลิตนะครับ ตัวนี้ก็ข้อเสียเลยเท้าซ้ายเป็นสามแต่เล่นในเกมคือโคตรเก่ง แล้วก็มีลูกดื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็ล้มค่อนข้างที่จะยากเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ พลังแฝงก็มีแบบปั่นโค้งนี่ครับ แล้วก็เป็นตัวที่ปั่นโค้งค่อนข้างที่จะโกงเลย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับ โอเค ไปดูตัวต่อไปครับ ตำแหน่งต่อไปก็เป็น อาร์ ดับเบิลยู ครับ ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะคุ้มเลย เป็นคูดูสนะครับ ตูดูสนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สิบ ล้าน พลังแฝงคือมีเห็นแก่ตัวเหนือชั้น โอ้โห work rate เป็นปานกลางต่ำก็พลังแฝงยังไม่ค่อยสวยนะ มีแค่เหนือชั้นค่อนข้างที่จะโอเคเลย ก็ส่วนสูงน้ำหนักอ่ะโอเคเลย ค่าพลังก็อยู่ในเกณฑ์สมดุลดี ไปกับบอลคือล้มยาก แล้วก็การยิงโค้งอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เวลายิงไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆหน้ากรอบเขตโทษก็ยิงหายครับ ก็การยิงไกลก็โอเคเลย จุดเด่นเลยคือ อ่า speed ต้นดี speed ต้นค่อนข้างที่จะโกงเลย วิ่งไวอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดอัพสายฟ้าเข้าไปอีกเนี่ย ก็คือวิ่งกระจายครับ วิ่งตามทันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็วิ่งไวนะครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคูดูนะครับ ก็ ตัวต่อไปก็จะแพงขึ้นมานิดหน่อย ก็จะเป็นลาฟินยาราคาอยู่ที่ สิบห้า ล้าน โอ้โห เพิ่มได้ก็ดีเลยครับ ตัวนี้ก็เท้าเท้าอะไรเนี่ยโอเคเลย ความเร็วก็โอเค เป็นนักเตะค่อนข้างที่จะพิ้วเลย แล้วก็การยิงปั่นโค้งก็โอเคด้วยนะครับ แล้วก็พลังงานก็สวยสี่ดาวด้วยนะครับ ก็ พลังแฝงก็ครบ ยิงไกลเลี้ยงเร็ว playmaker นี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจตัวหนึ่ง แต่อาจจะแพงนิดนึง rate ราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงครับ ต้องเพิ่มอีกทั้งสี่ล้านนะครับ โอเคเราไปดูศูนย์หน้ากันครับ โอเคครับ ศูนย์หน้าที่คุ้มๆก็ตัวแรกก็เป็นวาฮีนะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยคือความไว ความไวเลยครับ ก็ส่วนสูงก็โอเค หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนัก เจ็ดสิบสี่ พลังแฝงก็เหนือชั้นยิงไซก้อย work rate เป็นกลางๆครับ เหมาะกับเล่นหน้าคู่มากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้าน ค่าพลังจุดเด่นเลยก็คืออ่าการเร่งความเร็ว speed ต้นคือวิ่งจัดจ้าน แล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบไม่ไม่หนามาก แต่ก็ไม่บางมากกำลังดีเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ให้ถ้าเกิดใครซื้อไปเล่นผมแนะนำให้เอาไปเล่นหน้าคู่อ่าจะ work สุดนะครับ ตัวนี้ครับวาฮีนะครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูรูมุยนี่ครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ แปด ล้านเม็ดส้มนะครับ ก็จุดเด่นเลยก็คือความไวเหมือนกัน แล้วก็การไปกับบอล work rate ก็คือโคตรสวย ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นนะครับ ก็ speed ต้นคือโอเคเลย เอามาเล่นกับคู่กับวาฮีนี่ก็แจ๋วเลย ตัวนี้ก็เล่นหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวก็โอเคเลยนะครับคูรูมุยนี่นะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ โอเคครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นจูเลียนอาวาเรสครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดแบบตำนานเลยนะครับ การ์ดแบบการ์ดไหนก็ไม่รู้นะครับ เป็นเป็นช่วงแรกๆของเกมที่เข้ามานะครับ พลังแฝงก็เหนือชั้น work rate สูงๆ ตัวนี้ก็เหมาะกับเล่นหน้าคู่ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราได้ train แล้วก็ได้ up skill เพิ่มความไว ก็คือโคตรปี๊ดปาร์ตเลยนะครับ แล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะไว แล้วก็คล่องตัวค่อนข้างที่จะสูง ถ้าเกิดเราได้ up อันนี้เป็น สิบห้า นะครับ นี่ครับ เป็น เก้า นะ นี่ครับ แล้วก็ up อันนี้ไปอีกโต้กลับก็คือเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะไปกับบอลเร็ว แล้วก็เล่นในเกมคือน่ากลัวนะ ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวค่อนข้างที่จะสูงเลย แล้วก็ยิงค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมาะกับหน้าคู่ แล้วก็รูปร่างก็ไปกับบอลดีคล่องตัวสูงตามที่ผมบอกเลยเลยครับ ก็ประมาณนี้ศูนย์หน้าก็ สาม ตัวพอในงบ สิบ เอ็ม นะครับ ก็ ถ้าเกิดตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ